ยังคงอยู่ที่การช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยที่หนองบัวลำภูค่ะ แม่ทัพภาคที่สองเดินทางตรวจเยี่ยมผู้ประสบวาตภัยและมอบถุงยังชีพจำนวน สองพัน ชุดในพื้นที่ ห้า อำเภอของจังหวัดหนองบัวลำภูเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ประสบภัย พลโทอดุลย์ บุญธรรมเจริญ แม่ทัพภาคที่สองในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สอง พร้อมด้วยพลตรีนรธิป โพยนอกผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สาม ผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารราบที่สาม เดินทางตรวจเยี่ยมผู้ประสบวาตภัยตลอดจนมอบถุงยังชีพโดยมีนายสุวิทย์จันทวรผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำภู รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูหัวหน้าส่วนราชการประชาชนจิตอาสากำนันผู้ใหญ่บ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ตำบลนาด่านอำเภอสุวรรณคูหาและตำบลเก่ากลอยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภู โดยมอบถุงยังชีพช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบวาตภัยและติดตามแก้ไขปัญหาตลอดจนติดตามผลการช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยเนื่องด้วยในช่วงผ่านมาค่ะเกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงประกอบกับมีลูกเห็บตกในบางแห่งส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก
ค่ะกองทัพบกนะคะโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยค่ะกองทัพภาคที่สองเนี่ยก็ได้จัดกำลังพลจากกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดค่ายสีหราชเดโชชัยค่ะพร้อมยุทโธปกรณ์นะคะเข้าช่วยเหลือบูรณาการกับทุกภาคส่วนเร่งให้การช่วยเหลือค่ะโดยนำถุงยังชีพนะคะไปบรรเทาความเดือดร้อนค่ะนำผ้าใบคลุมหลังคาบ้านที่เสียหายก่อนที่ฝนจะจะตกลงมาซ้ำอีกและรีบให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ประสบปัญหาอย่างเร่งด่วนค่ะที่ได้รับความเสียหายจากเหตุวาตภัยเนี่ยเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาพบบ้านเรือนผู้ประสบภัยนะคะได้รับความเสียหายในพื้นที่ ห้า อำเภอ สิบเอ็ด ตำบล ห้าสิบสี่ หมู่บ้านค่ะได้รับผลกระทบเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คนได้แก่อำเภอโนนสัง อำเภอเมืองศรีบุญเรือง นากลาง และอำเภอสุวรรณคูหาค่ะ
โดยในวันนี้ค่ะแม่ทัพภาคที่สองได้เดินทางตรวจเยี่ยมและมอบถุงยังชีพจำนวน สองพัน ชุดให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ ห้า อำเภอเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นตลอดจนเป็นขวัญกำลังใจให้กับประชาชน แม่ทัพภาคที่สองเปิดเผยว่า ขณะนี้มีหลายหน่วยงานที่ได้เข้าไปช่วยเหลือเป็นการเบื้องต้นแต่ที่น่าสังเกตคือมีจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจซึ่งเข้ามาช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนเนื่องจากอยู่ใกล้กับผู้ประสบเหตุโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดหนองบัวลำภูที่มีจิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือก่อนเจ้าหน้าที่นั้น ก็ทำให้สถานการณ์คลี่คลายขณะที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สอง ก็ได้เตรียมความพร้อมทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการให้การช่วยเหลือทุกพื้นที่ทั้ง ยี่สิบ จังหวัดทางภาคอีสาน พร้อมทั้งมีการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ทหาร ส่วนราชการ และภาคเอกชนในพื้นที่ เพื่อให้เกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น